โห นี่ครับ วันนี้ โอ้โห ดูนี่ครับ อันนี้ผมขับรถเละสุดๆเลย โอ้โห ชนพังหมดเลยนะครับ นี่ครับ เป็นไง เนี่ย โอ้โห ครอบกระเด็นไปนู่นเลย นี่ครับ ไฟเลี้ยวเปิด ฝาอ้างครับ ให้แบบนี้ เดี๋ยวพามาดูภายในนะครับ นี่ครับ จะปาตายนะครับ นี่ครับ คอมของผม นี่ก็คือคอมของผมนั่นเอง อ๋อ กดไว้ กดไว้ กด แล้วกดตัว R กด R กด นี่ครับ